วัดอาเจียง ตำบลกระโพอำเภอ ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ พี่น้องอยากมาดูมาชมเด้อนี่ กำลังก่อสร้างทางวัดกำลังก่อสร้างอย่างสวยงาม นะฮะหลวงพี่กำลังช่วยกันอย่าง พระภิกษุสามเณรนะ เนาะที่กำลังก่อสร้างอยู่พี่น้องนะมาเบิ่ง เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อยู่ในนี่นะพี่น้อง รูปปั้นรูปช้างมีเยอะแยะ มาดูมาดูพี่น้องเออผู้ใดยังไม่เคยเห็น วัดอาเจียงนะ ของตำบล กระโพ นะบ้านกระโพตะกลาง จังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องนี่นี่ รูปช้างรูปยังทันได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่พระภิกษุสามเณรซอยกันอย่างดี นะครับนี่วัดอาเจียงนะครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์